แล้วก็มาอีก เจอกันในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของเวฟ125นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวไฟท้ายด้านหลังนะครับ ก็ต้องถอดไฟท้ายนะครับ สำหรับวิธีเปลี่ยนหลอด ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้านะครับ ของเวฟ125ก็ จะมีช่องนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถแหย่เข้าไปได้นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนหลอดครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เพื่อนๆครับ ดันล้อหน้าไปฝั่งโน้นนะครับ เพื่อเวลาสอดนิ้วนะครับ จะได้เข้าง่ายๆนะครับ หมุนนะครับ หมุนมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับนะครับ แล้วก็ ดึงนะครับ หลอดก็จะออกมานะครับ ก็ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนหลอด ใหม่เข้าไปได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ การถอดก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับผม เพราะว่ามันจะมี ช่องระหว่าง การสอดมือนะครับ ระหว่างตัวบังโคลนหน้าแล้วก็ นิ้วนะครับเข้าไปนะครับ สำหรับวิธีการใส่ก็ให้เพื่อนๆนะครับค่อยๆทำนะครับ ไม่งั้นนะครับรีบเกินไปอาจจะทำให้หลอดตกลงด้านในนะครับค่อยสอดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับวิธีง่ายๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ เยอร์ chanal นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ